สวัสดีค่ะ แม่นีค่ะ น้องอะไรครับ น้องต้นกล้าวันนี้เราอยู่กันที่ช่องต้นกล้าคิดนะคะ
ติดตามตุ้งก็ตรงนี้ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ซอยพระรามสองซอยสี่สิบสี่นะคะ สุดทางเลยตรงที่มีเซเว่นเนอะตรงนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านมุกเมโคตรแซ่บหารสองนะคะยำจานละยี่สิบบาททุกเมนูเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่า อาหารที่เนี่ยรสชาติจัดจ้านกันมากแค่ไหนที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะ
มีโป มีโป
สามารถใช้อะไรนะ
จ่ายคนละครึ่ง
จ่ายคนละครึ่งได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าที่นี่มีอาหารอะไรบ้าง เราสั่งทุกเมนูเลยเนาะไปกันเลย ช่วงโปรโมทร้านนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าที่มาที่ร้านนะคะ ก็มีโปรซื้อสิบนะคะ แถมฟรีหนึ่งยำไส้กรอกนะคะ กับโปรที่สองนะคะ ถ่ายรูปเช็คอิน เช็คอินเพจร้านนะคะ แล้วก็จะแถมฟรีน้ำอัดลมเอสหนึ่งขวดด้วย
วันนี้เรามาสี่คนเราก็จะนั่งสี่โต๊ะ <laughs> จะได้สี่ขวดใช่ไหม
แล้วนะคะ อันนี้เราสั่งอย่างละสองที่เลย เขาจะมีเมนูสองเมนูนะ นี่ มีปลาร้ากับไม่ล้า
มีอะไร
มีซีฟู้ดแซลมอน ซีฟู้ดหมูมะนาว ซีฟู้ดปลาหมึก หอยนางรม หอยแครง กุ้งสด กุ้งสุก ปูม้าสด ปูม้าสุก หมูยอ ซีฟู้ดปูอัด ไข่เค็ม ไข่แดงเค็ม ไข่เยี่ยวม้า แมงกะพรุนลูกชิ้นปลา
หมดไหมนะ
หอยจ้อ ไส้กรอกอีสาน นักเก็ต หมูยอ ยำวุ้นเส้น ตึ๊ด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 ยำเล็บมือนาง
อ่ะมากินเลยกินเลย
ไก่ทอด อุ้ยเยอะค่ะ ทุกอย่างยี่สิบบาท
นี้วันเกิดแม่นีนะครับ
เป่าที่นี่ก่อนเนอะ
เป่าเป่าที่นี่ก่อน
ยังไม่ครบแก๊ง Birthday Happy
Happy birthday
Happy
birthday to you
Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy
Happy birthday to you อ่ะต้นกล้าอธิษฐานให้แม่ก่อนดี
ขอให้อะไร
ขอให้แม่รวยรวย
เออ
อะไรอีกอะไรอีก
เยอะ เยอะให้แม่ดีกับยายง่าย
คือซื้อของเล่นให้อันนี้ของ
เยอะ
ขอให้แม่ซื้อของเล่นให้
อันนี้ของตัวเองแล้วฮัลโหล
ขอให้แม่ขอให้แม่
ก่อนลูก
เอาเป่าเลย เป่าเลยเร็ว
ไม่ขอให้แม่มีอะไรดีก็ให้ด้วย
ซื้อของนี้สองให้อีกอ่ะ
อ่าเร็วเป่าเร็ว
เอาแล้ว
บู
เอาแต่ลมนะ
Happy birthday to you เป่าเร็ว
เอาแต่ลมนะ เย
เย้้ กินได้
ทีเดียวหมดสามอันเลย
เออ ใช่
เก่งจังเลย
มีน้ำลาย อันนี้หอยนางรม
แม่ก็จะกินหน่อยลองลง
อร่อยไหม
อืมรสชาติยำ
อันนี้มาเพิ่มไส้กรอก
รสชาติยำอร่อยอ่ะ
ไหนอร่อยยังไง
กุ้ง
อร่อยยังไง
มีกุ้งสุก
อุ้ยมึงก็มองมึงจ่ายตังค์มาก็อาบน้ำน้องอ่ะดิ
ก็เผ็ดอ่ะ
กินก็กินก็โบ
สดไหมสดไหม
เก่งเนี่ย
สดอยู่ อย่างสดเลย
อ่า
เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานรสชาติกลมกล่อม
แซลมอนแซลมอนบ้างดิแซลมอนแซลมอน
อืมอร่อยอ่ะ
แซลมอนแซลมอน
ดูแซลมอนนะ โหชิ้นยังใหญ่
อืม
ทุกจานนี่ยี่สิบบาทนะเนี่ย กิน อืม อืม แซลมอนคือดีอ่ะ อร่อยอ่ะ ต้องได้กินนะ รสแซลมอนดีอร่อยจริง ต้องมาลองนะดูกุ้งดูกุ้ง
ไหน
จริงๆเราควรจะสั่งคนละสองจานเลยเนี่ย กุ้งอย่างใหญ่อ่ะ นี่คือช้อนนะนี่คือกุ้ง อย่างใหญ่ใหญ่มาก อืมดี ดีจริงโค้กก็ฟรีด้วยเป๊ปซี่ก็ฟรีด้วย อร่อยอ่ะอร่อยมากเลย
แค่เช็คอินใช่ปะ
ใช่แค่เช็คอิน ด้วย เอฟ ซี อืมอร่อยขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ไหน
ก็อยากได้ดังแก้ว
ดูปูครับ มาทั้งตัว
โอ้
เขามีปลาร้ากับไม่ปลาร้าด้วยนะ ยี่สิบบาทถูกเวอร์
เอ้ย
มาทั้งตัวเลยนะปูนี่
ใช่
ปูม้าเหรอ
เมื่อวานนี้ไปกินครับ ข้างนอกครับ ตัวละร้อยสามสิบ
ได้ปูม้ามั้ง
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบบาทมีกุ้งสี่ตัวปูตัวหนึ่ง
อย่าบอกนะที่ตลาดอินดี้
อาทิทั้งตัวครับ ยี่สิบ
ปูม้าเหรอ
ใช่
ไม่มีที่ลงใช่ไหมหมอนะ
เออโต๊ะเล็กอ่ะ
เสริมโต๊ะเลยไหม
พอแล้วไม่เป็นไรให้คนอื่นเขานั่งมั่ง
อือหือ
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับจะบอกว่าปูสดไม่สด อืม เนื้อปูอย่างสดอ่ะ หวาน สดไม่คาวเลยอ่ะอร่อยจริง ต้องมานะครับ พระรามสองซอยสี่สิบสี่สุดซอยเลยครับ
โอ้นี่ แซลมอนนะเนี่ย นี่ราดน้ำยำด้วย เอาฝากร้านหน่อย
พูดไม่เป็นอ่ะ
อันนี้เป็นของ Entertain นะคะจากทางร้านฝากกดไลค์กดแชร์นะคะยำยี่สิบบาทมุกเมโคตรแซ่บหารสองนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย